สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้างแจ้งเรื่องขอสิทธิ์เข้าถึงคำขอนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ เราต้องกดหน้าคำขอเพิ่มเติม แล้วเลือกแจ้งเรื่องขอสิทธิ์เข้าถึงคำขอนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มแบบฟอร์มเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up ระบุเลขที่คำขอนะครับ เราก็ใส่เลขที่คำขอ แล้วก็กดสร้างเอกสารนะครับ เมื่อกดสร้างเอกสารนะครับ ระบบก็จะเข้าสู่ฟอร์มนะครับ ในแบบฟอร์มนะครับ ประกอบไปด้วยคำขอรับสิทธิบัตรเลขที่ ซึ่งก็คือเลขที่สิทธิบัตรที่กรอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ วันที่ยื่นคำขอครับ และรายละเอียดผู้ยื่นนะครับ จะถูกดึงมาจาก SSO ของผู้ใช้ที่ล็อกอินเข้าระบบนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถแก้ไขได้ประกอบไปด้วย ชื่อ ประเภทบุคคล แบ่งเป็นบุคคลธรรมดา นิติบุคคล หน่วยงานรัฐ มูลนิธิ อื่น ๆ ครับ ที่อยู่ครับ โทรศัพท์ครับ เลขประจำตัวประชาชนครับ และเรายังสามารถแนบเอกสารประกอบการขอสิทธิ์นะครับ และเรายังสามารถแนบเอกสารประกอบการขอสิทธิ์นะครับ โดยการกดแนบเอกสารครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up กรุณาเลือกไฟล์นะครับ เราก็กด drop file here to upload นะครับ แล้วเลือกไฟล์ที่ต้องการครับ กดปิดเพื่อยกเลิก กดบันทึกเพื่อบันทึกการแนบไฟล์นี้นะครับ และเรายังสามารถกดยกเลิกเพื่อยกเลิกนะครับ กดบันทึกเพื่อบันทึกคำขอนี้นะครับ ซึ่งจะถูกเก็บแบบร่างไว้ที่ My Task ครับ กดส่งคำขอเพื่อส่งคำขอครับ เมื่อกดส่งคำขอนะครับ ระบบก็จะแสดงเอกสารที่เราแนบไปเมื่อกี้นี้นะครับ และยังมีช่องชื่อที่ออกในใบเสร็จรับเงินนะครับ โดยเราสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ เมื่อเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกดยกเลิกเพื่อยกเลิกครับ กดส่งคำขอเพื่อส่งคำขอครับ โดยถ้าเรากดส่งคำขอนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up กรุณายืนยันตัวตน โดยจะประกอบไปด้วยรหัสเข้าระบบนะครับ ซึ่งก็คือ user ที่ล็อกอินเข้าระบบนะครับ รหัสผ่านนะครับ เราก็กรอกรหัสผ่านครับ และเรายังสามารถเลือกช่องทางการรับเอกสารนะครับ ประกอบไปด้วยทาง e-filing หรือทางไปรษณีย์นะครับ เมื่อเรากรอกรหัสผ่านและเลือกช่องทางการรับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up ท่านได้ทำการส่งแจ้งเรื่องขอสิทธิ์เข้าถึงคำขอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราสามารถกดกลับไปหน้าคำขอของฉัน My Task นะครับ แล้วสามารถเลือกเอกสารที่เรายื่นไปเมื่อกี้นี้ได้นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ครับ ขอขอบคุณครับ